สวัสดีทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้สวนคุณใจไม้ด่างไม้ฟอกอากาศจังหวัดนครปฐมมีต้นไม้สวยๆมานำเสนอทุกท่านนะครับ ต้นไม้ที่นี่นี้เป็นต้นไม้ที่หายากนะครับ ไม่ค่อยมีแล้ว จะเป็นต้นอะไรขอให้ทุกท่านติดตามชมครับผม
ต้นไม้ที่นำมาเสนอวันนี้อยู่ในสกุล Dieffenbachia ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ Dieffenbachia Delilah ชื่อไทยก็คือต้นนกยูงรำแพน ลักษณะใบเรียวยาวคล้ายๆหอก ปลายใบแหลมชี้ขึ้นบนท้องฟ้า พื้นใบสีขาวงาช้าง เส้นกระดูกสีเขียว ขอบใบมีสีเขียวอ่อนแล้วก็สีเขียวเข้มกระจายจรดปลายใบ ส่วนลำต้นของเขาเป็นสีขาวงาช้าง ก้านและก็กาบสีขาวงาช้างเช่นเดียวกัน ต้นไม้ชนิดนี้เหลือจำนวนน้อยแล้วในตลาดต้นไม้ เพราะเป็นต้นไม้ที่มีคลอโรฟิลล์น้อยมากในการสังเคราะห์แสง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือมีประมาณ 30-40% ต่อใบในการสังเคราะห์แสง เป็นต้นไม้อวบน้ำไม่ค่อยชอบน้ำมาก ถ้ารดน้ำมากเกินไปอาจทำให้ตายได้ ต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้ที่สวย คล้ายๆกับลายของนกยูง จึงได้ตั้งชื่อว่านกยูงรำแพนสำหรับไม้สกุล Dieffenbachia เป็นไม้ประดับสกุลใหญ่ที่มีความหลากหลายของชนิดพันธุ์ แต่กลับไม่มีชื่อเรียกขานเป็นภาษาไทย ไม้สกุลนี้โดยเฉพาะเพียงแค่รู้จักกันดีสำหรับชื่อเรียกกันจนติดปากว่า สาวน้อยปะแป้ง อันอาจเนื่องมาจากไม้ชนิดนี้มีการนำเข้ามาสู่ในประเทศไทยเป็นช่วงระยะเวลายาวนานแล้ว ซึ่งเคยมีการจัดแสดงและจำหน่ายในช่วงยุคก่อน ไม้ประดับจะเฟื่องฟูเสียอีก และด้วยชื่อที่น่าฟังแล้วสะดุดหูถึงความน่ารักน่าเอ็นดู อ่อนด้วยเดียงสาของเด็กสาวที่ถูกปะโปรยด้วยแป้งประทินผิว ที่นิยมพรมกันในยุคสมัยหนึ่ง ให้ถูกเปรียบเปรยกับดอกไม้ประดับใบสีเขียวปลายใบแหลม ที่มีสีขาวกระจายดูเกือบเป็นระเบียบอยู่บนแผ่นใบ แบบไม่มีในพืชชนิดอื่นใดที่จะมีลักษณะเหมือนพืชดังกล่าว จนเป็นที่เลื่องลือถึงความหมายและความแปลกใหม่ในหมู่นักสะสม และผู้ได้พบเห็น สำหรับต้นนกยูงรำแพน บ้านเราคงไม่ค่อยรู้จักไม้สกุลนี้ดีสักเท่าไหร่นัก จะมีไม่กี่เพียงสายพันธุ์ที่โดดเด่นและเรียกกันติดปาก ไม้สกุลนี้เหมาะสำหรับเป็นไม้ประดับตกแต่งบ้านเรือนได้อย่างดี ใครต้องการไม้สายพันธุ์นี้ไปปลูกที่บ้านเรือน ติดต่อ 0988861492 สวนคุณใจไม้ด่างไม้ฟอกอากาศจังหวัดนครปฐม
เป็นอย่างไรบ้างครับ ต้นไม้ที่นำเสนอทุกท่านในวันนี้ คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับต้นไม้ใหม่ๆที่นำเข้ามา เราจะพยายามทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับท่านไหนต้องการต้นไม้ที่นำเสนอวันนี้ไปปลูกนะครับ ช่องทางติดต่อก็อยู่ตรงใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือโทรมาที่ 0988861492 Facebook คือสวนคุณใจไม้ด่างไม้ฟอกอากาศจังหวัดนครปฐม วันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านครับ